มาหั่นตะไคร้กันก่อนนะเพื่อนๆ หั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็หั่นหอมแดงนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะเพื่อนๆ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะเพื่อนๆ เราก็จะมาหั่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้านะเพื่อนๆ เราก็เอามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะเพื่อนๆ จะได้ตักทานแบบพอดีคำนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตั้งหม้อเลยเพื่อนๆ แล้วก็เอาน้ำสะอาดเทลงไปนะเพื่อนๆ ใส่ตะไคร้นะเพื่อนๆ ข่านะเพื่อนๆ ข่านี่เราก็ได้ซอยไว้แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็หอมแดงนะเพื่อนๆ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเอ็นไก่ของเราใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะเพื่อนๆ แล้วก็ผงปรุงรสนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลานะเพื่อนๆ ต้มสักสิบนาทีนะเพื่อนๆ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็ตักใส่ชามได้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาปรุงในชามต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆ บีบมะนาวลงไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะเพื่อนๆ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยที่เราซอยไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็พริกจินดาที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ใบมะกรูดนะเพื่อนๆ ต้มซุปเปอร์เอ็นไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะเพื่อนๆ อืม กรุบๆกรับๆเลยเพื่อนๆ เอ็นไก่เขาจะมีความกรอบนะเพื่อนๆ อืม เห็ดนางฟ้าก็อร่อยนะเพื่อนๆ รสชาตินี่คือแซ่บมากเพื่อนๆ หอมกลิ่นใบโหระพาแล้วก็มะนาวด้วยนะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจทำง่ายอร่อยด้วยด้วยนะเพื่อนๆ